ตัวข่อยก็ยังฮักแล้วก็ เป็นห่วงกันอยู่เสมอตลอดเวลาแล้วก็บ่เคยห่างกัน ถึงมาอยู่เมืองไทย เราก็ไม่เคยห่างกันนะไปกลับไปด้วยกัน อันบ่ห่างกันเทียเดียวก็คืออันของน้ำขี่เท่านั้นแหละพี่น้อง <laughs> คอมเมนต์แรงๆบางทีอาจจะรับความขอโทษเป็นเงินสดก็ได้นะจ๊ะไม่รักเอาเช้านะ พาพี่ๆน้องๆมาบรรยากาศ แบบว่าแห้งๆอีกแล้วพี่น้องมาบ้านยายนะครับ บ้านสวนอีกแล้วนะครับ พี่น้องวันนี้ กินใต้ต้นบักโฮมบักขาบเด้อพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านกิน นี่ ยำมะม่วงปูแป้นดองครับพี่น้องนี่ ยำมะม่วง มะม่วงสองหน่วยใหญ่ๆพี่น้องสมๆนัวๆน้ำปลาร้ามาพี่น้องมาแซ่บๆร่วมกัน ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อันข่อยสิมายำบักม่วงสู่อันหมู่เจ้ากินนะครับเด้อบักม่วงมีอันนี่บักม่วง โชคอนันต์สองหน่วยพี่น้องนี่สองหน่วย ออกเฮิมๆ เป็นตาสมดีครับพี่น้อง แซ่บ สมครับ ใส่ปูแป้น ปูแป้น หอมแดง ปักทั่วขั่ว มา เดี๋ยวเรามาปรุง กันเลยพี่น้อง ขั้นตอนแรกใส่ ผงชูรสแป้งนัวได้พี่น้องเด้อ ข่อยก็สิใส่หลายข่อยอยากใส่หลายข่อยเบิดจริงแหละ <laughs> ข่อยอยากนัวหลาย น้ำตาลครับพี่น้อง น้ำตาลแล้วแต่ผู้มักเด้อผู้ใดอันมักหวานก็ใส่หวานโลด ข่อยก็สิมักพอดีอันบักพริกกะ แล้วแต่ผู้ใดสิมักเผ็ดหรือ เผ็ดหน่อยเผ็ดหลายก็ตามสะดวกใจละพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าใส่ลงไปเลย ขาดบ่ได้คือน้ำปลาพี่น้อง หอมแดง ซอย ใส่ลงไป โคเล่พี่น้อง โคเล่โอ้ย คนไปน้ำลายกระแตกไปพี่น้องเอ้ย ใส่อีปูไปเลยครับพี่น้อง ปูแป้น แป้นดองใส่ลงไปเลย โอ้ยคนไปน้ำลายกระแตกไป ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง ใส่บักทั่วไปเลย ถั่ว โคเล่โคเล่ให้เข้ากัน แซ่บครับพี่น้องไป เสร็จแล้วนะไปกินกันแล้วพี่น้องเบิ่ง แซ่บ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีครับ
เมื่อนี้คอยได้เมนูยั่วน้ำลายมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับเด้อยำมะม่วงนะครับปูแป้นดองนะครับปูแป้นสดนี่ปูแป้นสดๆดองน้ำปลาพี่น้องนี่ มาอันตอนพี่ตอนน้องแล้วก็ได้ใบ เสม็ดแดงนะครับ อันบ้านเฮาเอิ้นผักเมกบ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าข่อยบ่ฮู้แต่ว่าที่อัน ไอ้ระยองนี่เขาเรียกว่าผักเสม็ดแดงพี่น้อง นี่ รสชาติสิเป็นออกฝาดๆส้มๆเด้อพี่น้องเด้อ มากินคำแรกกับผู้ใหญ่บ้านเลยครับ
กินเลยใช่ปะ
กินเลยหมูอ้วน
กินเลยก็เลยปากต่อ
<laughs> ถามหมูอ้วนก่อนว่า อัน
อร่อย
โกรธเขาไหมที่ อีคนนั้นที่ว่าเราเป็นกระเทยไหม
กดไหมเหรอ
อ่ะ แต่มันเสือกนะ
ก็ไม่โกรธหรอกแต่ว่าทำไมก็ไม่ดูหนังหน้าเจ้าของ สมัยนี้เขาไม่บูลลี่กันแล้วจ้ะ
คนที่ว่า ฉันอะตามกัดฉันอะ มันก็เป็นนะ เมื่อเช้ามันก็ คอมเมนต์ฉันอีกเลย เคี้ยวเบาๆหน่อยเดี๋ยวฟันหลุดนะมาสันปะ แสดงว่าเป็น FC ฉันเนาะ
ก็อยากมีตัวตน
อ่ะ
ให้เพิ่นดังนะจ๊ะ จะไม่ว่าหรอกคอมเมนต์ได้อยู่ แต่อย่าแรงมาก แรงกับผู้ใหญ่บ้านได้ห้ามแรงกับหมูอ้วนนะ
วันนี้ด่าใครไม่เป็นอยู่
ไม่เป็นนะถ้าด่าใครจะซวยมากนะ
น่ะ ปูแป้ง กินกับอันผักอันนี้เข้ากันเพราะว่าอันนี้มันเปรี้ยวใช่ไหม นอกฝาดๆมันเข้ากัน
ไม่เข้ากับเราอ่ะ แป้งกระแซบ แป้งกระแซบ
มันกระแซบ ยำกระแซบ ยำมะม่วงปรุงทีเดียวจบเพียง แซ่บเลย ตาแจ้งแสงสว่างนะ
คุณท้าฉันเหรอ
วันนี้เราใช้มะม่วงเป็นมะม่วง โชคอนันต์นะ เปรี้ยวกรอบ โชคอนันต์ กินกับยอดเสม็ดแดง อร่อยเข้ากัน พี่น้องเอ้ย น้ำปลาร้าฉัน
คือแย่งฉัน
น้ำปลาร้านัวมาก เนื้อปูหวานหวาน คนถักมีคนสร้างมีกับหูอยู่นะพี่น้อง เราก็รู้นะ เพราะเราทำเพจ คนรักมีคนทางก็ต้องมีแต่ว่า บางที่กะ เธอไม่ต้องมาจำเป็นต้องมาอ่าน คอมเมนต์ฉันด่าทุกท่านทุกคลิปหรอก
ทำไมไม่ทักถามเขา เป็นอะไรกับฉันมากไหมจ้าอย่างเงี้ย
ใช้เพจส่วนตัวทักไปแล้ว ไม่อ่านไม่ตอบ
อ๋อ แสดงว่าเขา อิจฉาเรา
แต่เมื่อเช้านี้ก็ยังมาคอมเมนต์ฉันอีก
อย่างนี้แหละ เรียกว่าอะไรนะ โอ้ แล้วหน้าตาดี
คนมีคู่เนาะ สงสัยนางไม่มีผัวเลย <laughs> นางอิจฉาเราที่เราเป็นคู่กันใช่ไหม
แม่น
นางไม่มีไงหาไม่ได้ไม่คนเอาดอก มึงผู้หาย เขาเจ็บเสียบอยู่ หาว่ากูเฒ่าอีก
เขาอาจจะมีก็ได้นะ แต่เขาอยากมีตัวตนอีมันเหี่ย อุ้ยมันร่วงอะจ้า
ไผสิเอามันบัดนั้น
เขาจะว่าฉันดัดจริตดีปะล่ะ
ใครจะเอามัน มักติคนคือยังเนี่ย คนแบบนั้นอยู่กับคนยาก ชอบติคน ตัวเองก็เป็นนะเพศที่สาม ถ้าตัวเองเป็นแมนผู้ชายมาติฉันจะไม่ว่าเลย ผู้หญิงแท้ๆมาติฉันจะไม่ว่าเลย อันนี้ เพศที่สามมาติกันเองพี่นาง
ฉันโดนกดดันมาเยอะ แต่ว่าเขาท้อ
บางคอยอ่านเขาไปฟังมันซองเฟซอัน ซองเฟซเธอนะ เพื่อนมีแต่ผู้ชายอันใส่กางเกงในอันใครอัน <laughs> นุ่นนุ่นนุ่นอยู่เพื่อนแต่ละคนแอดเอาแต่ผู้ชายอีปอบเออ
ว้าย จิตแล้วเราอะ
เพื่อนแต่ละคนมันมีแต่พวก ใส่กางเกงในไหม ไปแอดเบิ้งเขาเนี่ย คนละศูนย์
<laughs> โอ้โอ้โอ้อย่าสุนนะ
ก็ได้เห็นคลิปด่า เหนือบ้าน อันนี้ขนาดเบาๆเลยเมื่อวานเลย แต่ FC เราที่ให้กำลังใจเราอยู่ต่างประเทศก็หลายหลาย เมื่อวานให้กำลังใจมา
สมัยนี้เขาไม่บูลลี่กันแล้วจ้า
สมัยนี้เป็นอะไรเขาก็ไม่บูลลี่กันหรอก พอรู้ทั้งรู้อยู่รู้อยู่กับใจอยู่
หัดตามโลกให้ทันหน่อยนะจ๊ะ
ตามโซเชียลให้ทันหน่อย มาบูลลี่เรื่องเพศฉันการฉันเฒ่า มันจะคอหนาเหี่ยวเจ็บเสียเพื่อนกันนะ
บูลลี่เรื่องเพศบูลลี่เรื่องอายุไม่ใช่ไม่ดีไม่ดีอย่าหาทำ
ของกูเฒ่าก็ไม่หัวใจเลย
ถึงเฒ่าก็เฒ่าบ่มีน้ำยาเด้อ เอ๊ะมีปะ มีว่าน้ำยานะ
น้ำยามีอยู่ พอสิเฮ็ดกินอยู่ ผมกินน้ำยา กูเป็นแซ่บจ้ะพี่น้อง หมดเลยทีนี้ปูแป้นไม่มีกินแล้ว อันนี้รสสุดท้ายแล้วพี่น้อง
เฉาก๊วย ตัวเธอจะเข้ามาอยู่ใน ขาฉันแล้วนะเฉาก๊วย
กล้วยอ่ะ มาหน่อย กินอะไรกล้วย
ผู้ใหญ่บ้านพูดกับหมาแล้วเขาก็ว่าผู้ใหญ่บ้านพูดกับหมารู้เรื่องเหรอ
เราเป็นคนรักหมา เราเลี้ยงหมา
แต่ไม่ได้เลี้ยงไว้ในปากนะจ๊ะ
แต่ปากก็เลี้ยงไว้เป็นบางตัวอยู่ ไว้กัดเป็นบางคน แซ่บ ผู้ใดรู้จัก ใครรู้จักนางก็ฝากไปบอกนางหน่อยเด้อ ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่มาบูลลี่กันแล้ว ผมมากระเลื่อนพานบอกนางนะ ถ้ามากระกดไลค์กดแชร์ นะ <laughs> ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไม่ต้องมาคอมเมนต์แบบว่า ให้มัน ลดคุณค่าเจ้าของหรอก
คอมเมนต์ได้แต่ให้พ้นเจ้าของหน่อย
ถ้าคอมเมนต์เข้าตัวเองก็อย่าคอมเมนต์ คอมเมนต์แรงๆบางทีอาจจะรับความขอโทษเป็นเงินสดก็ได้นะจ๊ะไม่รับเอาเช้านะ บอกนะ
เอ๊ะช่วงนี้บ้างนะ
ช่วงนี้บ้างนะ เอาไหม
เอานะ
เอาเงินมาทำบุญหน่อยไหม
ก็นี่นะช่วงนี้ว่างด้วย
คำดูหมิ่นดูแคลนก็ บางทีเราก็ฟ้องได้นะ เหมือนดูถูกเราอย่างเงี้ย ดูหมิ่นเรา รับคำขอโทษเป็นเงินสดนะเรามะ กระเป๋าหนาวะ ชื่อเฟซก็เธอก็ชัดเจนนะ แซ่บแซ่บหมูอ่ะ แซ่บเนอะ
แซ่บมากเลยว่ายาวด้วยเขาจะด่าเราปะ กินปูทั้งหมด
ขอลา FC ก่อน เดี๋ยวต้องสิเล่ม คลิปย่อยไปเพิ่นรำคาญกัน หน้าจมเห็นแต่คนจังซี่นะ แดดส่องตาพี่น้อง แต่ห่มบักขาม แต่กระแดดส่องได้อะ
เจ๊แม่ไม่อยากหยุดกินก็เพราะอย่างนี้แหละ
อร่อย
เผ็ด อร่อยด้วย อันตรายยังเมื่อไหร่จะกินต่อเด้อ
เนาะ ก็กลืนความสิแค้น หมดตัวค่าคอเมื่อกี้นี่ เอา คลิปนี้อัน วัน <laughs> คลิปนี้อันผู้ใหญ่บ้านขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ที่ติดตามรับชมอันคลิปข่อยสองคน ข่อยกับหมู่อ้วนก็อยู่นำกันโดนแล้วแหละพี่น้อง เป็นคู่กัน อยู่นำกันมาหลายปี ไปไสก็ไปนำกัน ไปดูไบก็ไปนำกัน 2 ปี ไปอยู่รัสเซียอันไอ้แท็กล่าสุดนี่ก็ 3 ปีกว่าเนาะ อยู่รัสเซียด้วยกันก็ 3 ปีกว่า ไปได้ก็บ่พลาดจากกันเนาะพี่น้อง ไม่ห่างจากกัน ไปได้ก็ไปด้วยกัน จักสิเอิ้นว่าคู่หรือเอิ้นว่าอันคู่เวรคู่กรรมหรือคู่สร้างคู่สมกะ อันบ่รู้คือกันพี่น้อง <laughs> แต่ว่าอันตัวข่อยก็ยังอันฮักแล้วก็เป็นห่วงกันอยู่เสมอตลอดเวลา แล้วก็บ่เคยห่างกัน ถึงมาอยู่เมืองไทย เราก็ไม่เคยห่างกันนะ ไปกับไปด้วยกัน อันบ่ห่างกันเทื่อเดียวก็คืออันเข้าห้องน้ำขี้เท่านั้นแหละพี่น้อง <laughs> เอา คลิปนี้ก่อนสิไปก็ขออันให้พี่น้อง อันอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน และก็ที่สำคัญมีเงินทองใช้หลายๆครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ต่อข่อยสองคนนั้นเด้อครับเด้อ ทางเฟซ เฟซบุ๊ก แล้วก็อันผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย ยูทูบ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียครับ พี่น้องสามารถอันติดตามได้สองช่องทางครับนะ แฟนเพจเฟซบุ๊ก แล้วก็ยูทูบ พี่น้อง คลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมาจ่มให้ฟังอีก <laughs> คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จำไว้โลด